ฟ้าสว่างเพราะทางธรรม อีกสักครั้งบนเนื้อที่ 200 ไร่ กับแหล่งธรรมะ ณ วัดป่าธรรมชาติบุญวาทธรรมาราม อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา และที่นี่ยังเป็นเขตอนุรักษ์กระทิงป่า ซึ่งหาดูได้ยาก โดยท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนี หลวงพ่อจิ๋วเป็นเจ้าอาวาส ร่มรื่นและเงียบสงบ ท่านบอกกับทีมงานว่า จะทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่สัปปายะ เผยแผ่ธรรมะ บริเวณวัดมีพระพุทธเมตตาสวยงามมาก จำลองมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย ที่นี่ยังต้องบอกบุญญาติโยมอีกเยอะ ห้องน้ำก็ยังไม่ค่อยพอเพียงสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ก็มีงานกฐินสามัคคี ผู้คนหลายที่หลายทาง ญาติบุญ ต่างพร้อมใจกัน ตอนเช้ามีการทำบุญใส่บาตร ฝนโปรยลงมาเหมือนพุทธมนต์ อิ่มทั้งโรงทานผู้ร่วมงาน ช่วงบ่ายมีการทอดกฐินตามประเพณี โดยมีคุณสุมารีผู้บริจาคที่ดินให้วัดร่วมเป็นเจ้าภาพกับคุณพยัพชินวัตรและอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม เพราะมากันหลายสาย สุดท้ายหลวงพ่อจิ๋ว ก็ยังมีคำสอนดีๆมาฝากเช่นเคย รับฟังธรรมกันได้เลยครับ
อนุโมทนาสาธุกับพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เราได้มาประชุมร่วมกันมากหน้าหลายตา จนวัดเต็มไปหมดเลย แล้วก็วันนี้เป็นวันทอดกฐินของวัดป่าธรรมชาติบุญยวาสธรรมาราม วัดอารามแห่งนี้นั้นเมื่อก่อนนั้นเป็นที่เปล่าๆคุณแม่สุมาลีดีเสมอท่านมีจิตศรัทธาถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวน200ไร่ แล้วหลวงพ่อก็ปลูกต้นหมากรากไม้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ร่มรื่น ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างห้องน้ำแล้วก็ก่อสร้าง โรงครัว แล้วก็ก่อสร้างที่ปฏิบัติธรรม และอีกประการหนึ่งเทศกาลนี้ก็เป็นเทศกาลทอดกฐิน มีญาติโยมหลายคนสัญจรไปทอดกฐินหลายจังหวัดทีเดียว ก็เป็นห่วงเรื่องรถรา ขับรถก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ขับเร็วเกินไป แล้วก็อย่ากินเหล้า อย่าดื่มสุราในขณะที่ขับรถ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นวันออกพรรษา มีสิ่งหนึ่งที่ญาติโยม ควรจะพิจารณาเมื่อตอนเข้าพรรษา ก็งดดื่มสุรา เสร็จแล้วก็เมื่องดได้แล้วก็งดต่อไปให้มันละเอียดลึกๆลงไป จะได้มีบุญกุศลและบารมีเยอะๆ ไม่ใช่พอออกพรรษาแล้วจะกินไม่หยุดกินเป็น 200-300 เท่าไม่ได้นะ แล้วสิ่งที่จำเป็นจะต้องนำชีวิตเราไปสู่ความสุขความเจริญนั้นก็คือต้องหัดทำบุญใส่บาตร การทำบุญใส่บาตรคือการทำทานอันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเราไว้กินข้างหน้านั้น มีสิ่งสำคัญอยู่2ประการ ประการหนึ่งก็ ทำบุญใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ ประการที่สองก็ทำบุญกับพระอรหันต์ที่อยู่ที่บ้านของเราเรียกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เมื่อเรารู้จักวิธีการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมหรือรู้จักการประพฤติดีปฏิบัติชอบเช่นนี้แล้วก็ถือว่าชีวิตเราก็ไม่ขาดทุน ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้น จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ
ขอเชิญร่วมสร้างกองทุนศาลาปฏิบัติธรรม ณ วัดป่าธรรมชาติบุญยว วาสธรรมาราม โทร 0982428997 0830924266 0928795185 หรือจะทำบุญผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร สาขาวังน้ำเขียว ออมทรัพย์ เลขที่ 020-167-184-872 แล้วมาร่วมบุญกันเยอะๆ